สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ยืนยันไม่หย่าขี้เกียจไปจดทะเบียนใหม่ เสก โลโซ ยืนยันไม่หย่า กานต์ วิภากร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มักจะมีปัญหากันอยู่บ่อยๆ จนกลายเป็นประเด็นที่ทำเอาแฟนๆนั้นเป็นห่วง เมื่อกานต์ วิภากร ภรรยาของร็อกเกอร์ดังอย่างเสก โลโซ ได้ออกมาประกาศขอหย่ากับเสก โลโซในวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกห้า หากไม่สามารถตามลูกชายคือเสือเสกการและลูกสาวกวางกรกวีกลับบ้านได้ ซึ่งล่าสุดนั้น เสกและกานต์พร้อมทั้งน้องลอนดอนลูกสาวคนเล็ก ได้มาร่วมทำบุญวันคล้ายวันเกิดของเสกอายุครบ สี่สิบแปด ปี ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม หกห้า ที่วัดอรุณราชวราราม ซึ่งนักข่าวนั้นได้สอบถามถึงเรื่องดังกล่าว วันนี้ได้ทำบุญวันเกิดเสก วันนี้มาทำบุญวันเกิดกันครับ สี่รอบ และอีกสองปีก็จะ ห้าสิบ แล้ว รู้สึกดีใจที่ได้มาทำบุญในวันนี้ รวมถึงได้แจกอาหารให้กับคนไร้บ้านแถวนี้ ซึ่งอยากจะถวายเป็นพระราชกุศลให้รอสิบด้วย โดยเสกได้กล่าวถึงเรื่องของลูกว่าตอนนี้ก็ติดต่อกันทางไลน์คุยกันอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าคุยน้อย เพราะจริงๆ อยู่บ้านก็คุยน้อยกันอยู่แล้ว วันนี้วันเกิดเรา เขามา happy birthday เสกไหม และก็ว่าไม่ได้ดูไลน์บ่อยนัก ซึ่งกานต์ก็ว่ามานะว่าเขาให้เหตุผลอะไร ก็ยังไม่ยอมกลับบ้าน ซึ่งเขาก็คงยังงอนอยู่ยังโกรธอยู่ กานต์เขาก็คงโกรธอยู่เหมือนกัน แต่อีกไม่กี่วันจะถึงวันที่ สิบห้า สิงหาแล้ว เสกกดดันตัวเองไหม กานต์จะยื่นคำขาดขนาดนี้ ซึ่งเสกก็บอกว่าไม่กดดันหรอกครับ ส่วนพี่เสกก็บอกว่าไม่ยอมหย่าหรอกครับ เพราะหย่ากันมาหลายรอบแล้ว ขี้เกียจไปจดทะเบียนใหม่ ก็ต้องตื้อเอาลูกมา ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ